เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
หมูเด้งร้องอูด
หมูจิ๋วร้องอี
มาแล้วมาแล้ว
มาด้วยความมึนงง
และสับสนตามมาด้วยความบันเทิงเริงรมย์เชิญชมณบัดนี้
เอ๋วันนี้พี่หมูจิ๋วมีเรื่องสงสัยสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีต ด้านเศรษฐกิจของไทยกับกลุ่มภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยากจะถามพี่หมูเด้งจังเลยอ่ะ อืม ว่าแต่พี่หมูเด้งอยู่ไหนแล้วเนี่ยทำไมยังไม่มา
โอ้ยโทษทีโทษทีพอดีตื่นสายอ่ะ เปิดรายการไปแล้วเหรอ
ยังไม่เปิดก็รอพี่หมูเด้งนั่นแหละ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพับกบ
เฮ้
พบกับ
เฮ้ย
ถูกแล้วพบกับพวกเราสองหมู
แล้ว ผมหมูจิ๋ว
และผมหมูเด้ง จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในอดีต ไปเข้าใจถึงความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจของไทยกับประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยากฟังกันหรือยัง ถ้าอยากฟังแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลย
อืม ว่าแต่พี่หมูเด้งรู้ไหม ว่าในอดีตเศรษฐกิจของไทยกับกลุ่มประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มันมีความเป็นมายังไง
อืม อันที่จริงมันก็เปลี่ยนแปลงและพัฒนามาเยอะเลยนะ ตั้งแต่การที่ภูมิภาคนี้มีความขัดแย้งกันในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา หรือประวัติศาสตร์ แต่หลังจากนั้นประเทศต่างๆ ก็พยายามร่วมมือกันเพื่อลดความตึงเครียดจากสงครามเย็น และก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม พี่หมูเด้ง แล้วพอมีอาเซียนขึ้นมาเนี่ย ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคนี้ มันเป็นยังไงอะ
ก็หลังจากก่อตั้งอาเซียนอะนะ การค้าระหว่างไทยกับประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว ไทยมีการค้ากับสิงคโปร์และมาเลเซียมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นรองญี่ปุ่นและสหรัฐอยู่ก็ตาม
อืม ฟังดูเหมือนว่ามีการค้าขายกับประเทศในภูมิภาคนี้มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย แล้วสินค้าที่ไทยส่งออกอะ มีข้าว ยางพารา ข้าวโพด ดีบุก แล้วก็มันสำปะหลังใช่ป่ะพี่หมูเด้ง
อืมใช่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 แต่นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีน้ำตาล กุ้ง และไม้สักอีกอีกด้วยนะ โดยเฉพาะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงปี สองพัน การส่งออกข้าวไปยังประเทศในอาเซียน เพิ่มขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่
อืม แล้วเขตเสรีการค้าที่เคยได้ยินล่ะ เกี่ยวข้องยังไงกับเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้
เขตการค้าเสรีอาเซียนหรือเรียกสั้นๆว่าอาฟตาเนี่ยมันถูกจัดตั้งขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสมาชิกลดกำแพงภาษีและเปิดโอกาสให้การค้าระหว่างกันง่ายขึ้นทำให้ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคกว้างขวางและลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้นไงล่ะ
แล้วในอดีตอาเซียนเคยวางเป้าหมายอะไรร่วมกันหรือเปล่าพี่หมูเด้ง
มีสิมีสิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะนะผู้นำอาเซียนได้กำหนดวิสัยทัศน์อาเซียน สองพันยี่สิบ ที่วางเป้าหมายว่าอาเซียนจะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพและสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้รวมถึงมีการจัดตั้งประชาคมอาเซียนภายในปี สองพันยี่สิบ โดยเน้นที่ สาม เสาหลักได้แก่ประชาคมการเมืองและความมั่นคงประชาคมเศรษฐกิจและประชาคมสังคมและวัฒนธรรม
โอ้น่าสนใจมาก แปลว่าตอนนี้มันก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วสิพี่หมูเด้ง
ใช่ใช่ใช่ทุกประเทศในภูมิภาคต้องเตรียมตัวและปรับตัวเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเมืองหรือสังคม นี่พี่หมูจิ๋วรู้ไหม ว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มันเคยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างอะ
ก็มีหลายปัจจัยเลยแหละแต่ละแต่ปัจจัยหลักๆคือเงินเฟ้อที่เกิดจากการไหลเข้ามาของเงินทุนต่างประเทศและการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศแบบที่ไม่มีการควบคุมใดๆนั่นเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วแบบเนี้ยมันส่งผลยังไงบ้างอะพี่หมูเด้ง
มันส่งผลกระทบกับบริษัทขนาดใหญ่และทำให้หนี้เอกชนในไทยสูงขึ้นนักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มไม่มั่นใจที่จะลงทุนจนที่สุดเศรษฐกิจไทยก็ล้มละลาย
โอ้โห แล้ววิกฤตนี้มันลามไปถึงประเทศอื่นๆด้วยไหมอะ
แน่นอนสิ มันลามไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกเลยนะ โดยเฉพาะอินโดนีเซียและเกาหลีใต้เป็นสองประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนฮ่องกง มาเลลาว และฟิลิปปินส์ก็โดนเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เท่าอินโดนีเซียกับกับเกาหลีใต้
เฮ้ยแล้วแบบนี้ประเทศอื่นๆล่ะ แบบญี่ปุ่น จีนไต้หวันสิงคโปร์อะไรเงี้ย
อืมประเทศเหล่านี้ก็โดนเหมือนกัน แต่ว่าไม่มากนัก ญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้จะไม่โดนผลกระทบโดยตรง แต่ก็มีปัญหาในระยะยาวเหมือนกัน
แล้วต่อมาสถานการณ์ในภูมิภาคนี้มันเป็นยังไงบ้างอะพี่หมูเด้ง
ก็ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นมานะ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เริ่มฟื้นตัวและพยายามรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมอาเซียน ทุกประเทศต้องปรับตัวด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และการต่างประเทศเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
อืม ฟังดูเป็นการปรับตัวที่ใหญ่เลยนะเนี่ย
อืมใช่ไหมล่ะทุกประเทศเนี่ยจะต้องพยายามปรับนโยบายเพื่อความอยู่รอดในอาเซียนอย่างไทยเองเนี่ยก็ต้องปรับและเผชิญกับวิกฤตทางการเมือง
แล้วแบบนี้นโยบายต่างประเทศด้านเศรษฐกิจของไทยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างพี่หมูเด้ง
ก็หลังจากสงครามเย็นเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญคือในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณได้ประกาศนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเพื่อตอบรับสถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองโลกที่เปลี่ยนไปหลังสงครามเย็น
โอ้โห แล้วนโยบายเนี้ยมันเน้นไปที่อะไรบ้างอะ
อืมหลักๆเลยก็คือนโยบายนี้มุ่งให้ไทยเป็นศูนย์กลางของอินโดจีน โดยเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีการจัดตั้งสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจภาคเหนือ ประกอบด้วยภาคเหนือของไทย เมียนมา จีนตอนใต้ และลาว ซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันด้วยแม่น้ำโขงแหละ
อ๋อ แบบนี้เองสินะมูจิวเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน แต่เห็นว่าต่อมามีการพัฒนากรอบความร่วมมือ Greater แม่โขง Sub-Region และยังมีกรอบความร่วมมือโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย หรือที่เขาเรียกว่า ไอ เอ็ม ที จี ที ที่เน้นความร่วมมือระหว่างไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ทางเศรษฐกิจ แล้วก็ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรร่วมกัน พี่หมูเด้งเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า
อืมเคยได้ยินเหมือนกันนะ ในยุครัฐบาลชวนหลีกภัย เขาเองก็เน้นนโยบายที่ให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การเงิน และการคมนาคมของภูมิภาค แถมยังส่งเสริมการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในกรอบอาเซียนด้วย
เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าในยุคของทักษิณเองเนี่ยก็มีนโยบายคล้ายๆกันนะแต่เขาอ่ะจะเน้นไปที่เชิงรุกมากขึ้นเขาพยายามให้ไทยมีบทบาทนำในภูมิภาคเรียกได้ว่าเป็น regional aspiration ไทยพยายามเป็นศูนย์กลางในการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับอนุภูมิภาคมากขึ้นด้วยนะพี่หมูเด้ง
อืม และอย่างนี้ในยุคทักษิณกรอบความร่วมมือ ไอ เอ็ม ที จี ที มันยังมีบทบาทอยู่ไหมอะพี่หมูจิ๋ว
แน่นอนมันยังมีบทบาทอยู่ มันยังมีบทบาทในการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนย้ายแรงงาน แล้วก็การลงทุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและเชื่อมโยงเศรษฐกิจในระดับโลกอีกด้วย เอาล่ะ หมูจิ๋วเข้าใจที่ไปที่มามากขึ้นแล้ว วันนี้ขอบใจพี่หมูเด้งที่มาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับกลุ่มภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ยินดีเป็นอย่างสูงครับน้องหมูจิ๋ว หวังว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้ จะเข้าใจเกี่ยวกับอดีตเศรษฐกิจของไทยกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวหน้านิ่งของพวกเรานะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับพวกเราดิฉันสับสนค่ะ
ผมซึมเศร้าครับ และในวันนี้นะครับ เรามีประเด็นร้อนในเรื่องของระบบเศรษฐกิจไทยในภูมิภาคอาเซียนครับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจในกลุ่มอาเซียนของพวกเรา และเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยที่สามารถส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนในประเทศไทยของเราเช่นกันค่ะ
ถูกต้องแล้วครับคุณสับสน การเปิดเสรีในกรอบประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี นะครับ มีเป้าหมายเพื่อสร้างตลาดเดียวในภูมิภาค การส่งเสริมการค้า การลงทุน การเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ แรงงาน และเงินทุนอย่างเสรีนะครับทำให้ภาษีศุลกากรลดลง ซึ่งจะเห็นได้ว่า เป็นผลดีต่อภาคธุรกิจอย่างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะ คุณเจ้าซึมคะ คุณคิดไหมว่าจะส่งผลกระทบต่อด้านลบเหมือนกันค่ะ ซึ่งในหลายประเทศก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ว่ารายได้จากภาษีศุลกากรนั้นจะมีจำนวนที่ลดลงจำนวนมากค่ะ
ใช่แล้วครับคุณสับสนตรงนี้ก็เป็นข้อกังวลที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่ถ้าหากรัฐบาลของเราเนี่ย วางแผนเศรษฐกิจได้อย่างดีนะครับการชดเชยรายได้ที่หายไปจากภาษีศุลกากรก็สามารถทำได้จากการเก็บภาษีจากแหล่งอื่นๆครับอย่างเช่นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มผมเชื่อว่าถ้าเราใช้โอกาสนี้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมเศรษฐกิจไทยเองก็สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่องครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ถ้าเรามองในอีกด้านหนึ่งนะคะ เราสองคนเองที่เป็นประชาชนทั่วไป ก็จะสามารถใช้สินค้าได้ในราคาที่ถูก แต่อาจจะส่งผลต่อกระทบผลกระทบต่อกลุ่มแรงงานนะคะ ซึ่งคุณมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ซึ่งในประเด็นนี้นะครับก็สำคัญมากครับคุณสับสนจริงๆแล้วการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรีเนี่ยช่วยให้แรงงานฝีมือสามารถหางานได้ดีขึ้นในภูมิภาคแต่อาจมีแรงงานบางส่วนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับแต่ถ้าหากเราปรับตัวและเพิ่มทักษะให้กับแรงงานของเราเนี่ยก็จะช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างดีครับ
ค่ะนั่นน่ะสิคะ แล้วในอนาคต เศรษฐกิจไทยกับอาเซียนล่ะคะ จากรายงานของธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี คาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เศรษฐกิจอาเซียนจะขยายตัวถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง คุณเศร้าซึมคะ คุณ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
ปัจจัยหลักเลยนะครับคุณสับสนคือความไม่แน่นอนของตลาดโลก เช่นสภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐและยุโรป อีกทั้งเศรษฐกิจจีนก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปัญหานี้ปัญหาปัญหาหนี้สินในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนก็ยังส่งผลกระทบมากเช่นกันครับคุณสับสน
แล้วสำหรับประเทศไทยล่ะคะคุณเศร้าซึมคะดิฉันได้ยินมาว่าเศรษฐกิจของเราฟื้นตัวช้ากว่าประเทศอื่นๆในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณสับสนจากรายงานของธนาคารโลกระบุว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้เศรษฐกิจไทยขยายตัวเพียง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมา ซึ่งตกตัวอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักมาจากการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้า และปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกและการลงทุนของไทยครับ
แต่ไทยเราก็ยังมีข่าวดีนะคะคุณเศร้าซึมคะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เศรษฐกิจไทยน่าจะฟื้นตัวได้จากการท่องเที่ยวและการบริการภาคของเอกชนและนโยบายกระเป๋าตังค์ดิจิตอลของรัฐบาลคาดว่าจะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่จะมอบให้ประชาชนมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนี้ คาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับ ที่หนี้สินสาธารณะอาจเพิ่มสูงขึ้นอีกด้วยนะครับ
ค่ะดิฉันก็เห็นด้วยในประเด็นนี้นะคะ นอกจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วอัตราเงินเฟ้อของไทยก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอัตราที่ลดลงอย่างรวดเร็วที่สุดในอาเซียนแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ โดยปัจจัยหลักคือราคาพลังงานที่ลดลง และมาตรการอุดหนุนจากรัฐบาล แต่ในระยะกลางไทยยังเผชิญกับความท้าทายจากสังคมสูงวัย การเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่รวดเร็วครับ
แล้วเมื่อได้เปรียบเทียบกับประเทศอื่น ๆ แล้วในอาเซียนนะคะ ไทยก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่ฟื้นตัวช้ากว่าประเทศอื่น ๆ อย่างมากเลยล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วครับคุณสับสน ประเทศไทยนั้นมีการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสาม เศรษฐกิจไทยขยายตัวเพียง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ขยายตัวไปถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้หนี้สินครัวเรือนของไทยยังสูงที่สุดในอาเซียนอีกด้วยครับ ซึ่งอยู่ที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ครับ
เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากเลยนะคะคุณเจ้าซึมคะ ในไตรมาสแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ เศรษฐกิจไทยขยายตัวเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช้ากว่าปีที่ผ่านมา แต่การบริโภคภาคเอกชนและการท่องเที่ยวก็ยังช่วยประคับประคองอยู่ค่ะ
ใช่แล้วครับคุณสับสน แม้ว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะฟื้นตัวฟื้นตัวช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แต่การท่องเที่ยวและการบริโภคจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยฟื้นตัวในปีนี้ครับ และในวันนี้นะครับ พวกเรามีแขกรับเชิญพิเศษใช่ไหมครับคุณสับสน
ใช่ค่ะ มีแม่หมอที่อ้างว่าสามารถพยากรณ์เศรษฐกิจในอนาคตได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเศรษฐกิจไทยในอาเซียนจะเป็นไปในทิศทางไหน เชิญพบกับแม่หมอไร้นามค่ะ
สวัสดี ข้าแม่หมอผู้ที่แม่นที่สุดในกาลเวลานี้ ถึงแม้ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจร่วมกันมานาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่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  พวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายไม่อยากรู้หรือว่าอนาคตภายภาคหน้านั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นเช่นไร ประเทศไทยยังคงต้องการพึ่งพาอาศัยความร่วมมือกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านเศรษฐกิจ เน้นสร้างความร่วมมือเป็นหลัก พวกเขาเองยังต้องการความร่วมมือทางด้านการค้า ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ไทยเองนั้นใช้สร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ประเทศไทยเองยังไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้ ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่น และยังสูญเสียผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจอีกด้วย แม่หมอคิดว่าภาครัฐนั้นจำเป็นต้องเข้ามาทำนะ ทำในที่นี้คือทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพให้การช่วยเหลือเพื่อ support ธุรกิจเอกชน ให้สามารถแข่งขันธุรกิจของประเทศอื่น ๆ ได้ แม่หมอได้ยินมาว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีธนาคารธนาคารหนึ่งออกมาคาดการณ์เศรษฐกิจ เป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย โดยเขาได้คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ได้รับการสนับสนุน การซื้อจากในประเทศและมีการส่งออกที่ฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการส่งออกสินค้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เขาคาดการณ์อีกว่าเศรษฐกิจโดยรวมในเอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ จะขยายตัวถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า เชียวล่ะ โดยจะได้รับการสนับสนุนการฟื้นตัวของการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรม แต่แต่แต่ แต่ก็มีปัจจัยในด้านลบที่ต้องจับตามอง คือนโยบายการเงินที่มีแนวโน้มไม่เพียงพอต่อความต้องการ แม่หมอขอบอกเลยว่า อัตราเงินเฟ้อในภูมิภาคนั้น มีแนวโน้มที่จะทรงตัว เนื่องจากแรงกดดันด้านราคาอาหาร จากกลุ่มสินค้าอาหารลดลง ถึงแม้ราคาน้ำมันยังมีความผันผวนอยู่ อัตราเงินเฟ้อในไทยนั้นคาดว่าอยู่ที่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่เมียนมาและลาวนั้นมีอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะภาวะสินค้าขาดแคลน ถึงแม้เศรษฐกิจของเอเชียกำลังฟื้นตัว แต่พวกคุณคุณทั้งหลาย ก็ต้องระวังปัจจัยเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าจากด้านนอกภูมิภาค เคิร์สมีความไม่แน่นอนและคงที่ แม่หมอคิดว่าทุกคนที่ฟังอยู่คงอยากฟังความคิดเห็นของแม่หมอว่า ว่าในอนาคตนั้น ความสัมพันธ์ไทยกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะดำเนินไปด้านไหน จากการที่แม่หมอมอง ขอบอกเลยว่า ความสัมพันธ์ไทยกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต อาจเกิดความร่วมมือกันมากกว่านี้ อาจส่งผลให้มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ของแต่ละประเทศเพิ่มขึ้นอีกด้วย หรือพวกเขาอาจจะมีการแลกเปลี่ยนการส่งออกสินค้าระหว่างกันเพิ่มขึ้น จากที่เห็นเห็นมากระแสโลกนั้นเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดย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  โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจการค้า แม่หมอสังเกตจากกลุ่มประเทศเอเชียนั่นแหละ เขาน่ะได้จัดทำเขตเสรีการค้ากับประเทศต่างๆ เช่น จีน ญี่ปุ่น หยุนปี้ สหภาพยุโรป เพื่ออะไรนั่นเหรอ ก็เพื่อบูรณาการเศรษฐกิจของอาเซียนกับประเทศนอกภูมิภาคยังไงล่ะ
แอมทุกคนโปรดฟังก่อนนะคะ ดิฉันนักวิเคราะห์สาวหน้าใหม่ไฟแรงแซงทางโค้ง วันนี้จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ตั้งแต่อดีตนู้นจนมาถึงปัจจุบัน และอาจเห็นอนาคตเหมือนแม่หมอคนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ Alright เข้าสาระกันเลยดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่าจากความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจระหว่างไทย และกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ที่เริ่มมีการก่อตั้งอาเซียนขึ้นมานั้น มีการส่งเสริมการค้าและการลงทุนเพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการค้าเสรี และการลดข้อจำกัดทางการค้า โดยจะเห็นได้อย่างชัดเจน จากที่มีการร่วมลงนามในข้อตกลงต่างๆ ค่ะ เช่น เขตการค้าเสรี หรือหรือที่เรียกกันว่า อาฟตา นั่นเองค่ะ โดยการร่วมลงนามในข้อตกลงนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมการค้าเสรีระหว่างประเทศสมาชิกได้อย่างดีเลยค่ะ โดยจะมีการลดภาษีศุลกากร และการขจัดข้อจำกัดทางการค้าอย่างเป็นทางการมากขึ้นนั่นเอง อีกทั้งยังมีการร่วมมือสร้างการพัฒนาภาคเอกชน และความเป็นกลางทางตลาดมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีการลงทุนส่งเสริมให้ภาคเอกชนของไทย มีโอกาสขยายตลาด และเข้าถึงแหล่งทุนที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ Whatever ค่ะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย การเปิดเสรีอาจทำให้บางภาคส่วนของเศรษฐกิจได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น ภาคเกษตรกรนะคะ และธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น จากการนำเข้าสินค้าค่ะ และจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าแนวคิดเสรีนิยมเนี่ยส่งเสริมทุนนิยมอย่างมากเลยค่ะ โดยจะมีการค้า การลงทุน และการแข่งขันอย่างเสรีนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และการเติบโตของภาคเอกชนเลยค่ะ แต่แต่แต่แม้ว่าแนวเสแนวคิดเสรีนิยมเนี่ยจะเปิดโอกาสและสร้างความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจได้อย่างเสรีก็จริงนะคะ แต่ในทางกลับกันหากมองไปยังปัจจัยทางการเมืองนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนที่สามารถทำให้การติดต่อระหว่างรัฐเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะลดลงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจึงมีการมองว่าไทยควรมีการพัฒนาทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจควบคู่กันไป เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ